โอมวิษณเวนมัช วันนี้เราคงคุยกันเรื่องของ มหาวิษณุเทพ เคยเล่าแล้วว่ามหาวิษณุเทพนี้ เป็นเทพเก่าแก่ ของเผ่ามิรักขะ ในเผ่าพื้นเมืองของอินเดีย เขานับถือพระวิษณุเทพมันก่อน แต่เมื่อเผ่าอารยันหรือเราเรียกอารยกะเข้ามา เขามี เทพเจ้าประจำเหมือนกัน ก็คือเล่าถึงพระรุทระไปแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็ต้องเอาเทพเข้าเข้ามาด้วย แต่เนื่องจากเผ่ามิรักขะมีเป็นจำนวนมาก จะมากดขี่ข่มเหงให้ นิยม พระอิสวระหรือรุทระของเขาองค์เดียวไม่ได้ ก็เลยประนีประนอมในการนำเทพทั้งสองฝ่ายเข้ามารวมกัน พระศิวะ หรือรุทระ ท่านก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่ พระวิษณุ เจ้าประจำท้องถิ่นจึงครองอันดับสอง แต่อันดับสองนี้ไม่ใช่สองอย่างชัดๆสองอย่างเป็นพระอนุชา และเล่าไปแล้วว่าพระ อิศวรนั้น ยกพระวิษณุขึ้นมาตำแหน่ง เทียบเคียงกับพระองค์ เรียกว่า พระศิวะ กับพระวิษณุนี้อยู่ในตำแหน่ง ที่ได้รับความนับถือเท่ากัน หรือจะลดน้อยถอยกับกันก็คงจะนิดเดียวเท่านั้นเอง ผู้ที่นับถือพระวิษณุนี่ กฎข้อแรกมาบอกถ้าใครอยากจะเป็นผู้ที่พ้นโรคภัยไข้เจ็บ เจอโควิดขันก็ไม่ยาก ถ้าคิดดูบอกไม่ยากเพียงแต่ตื่นนอนเช้า อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไม่ใช่ทรงชุดนอนยู่ยี่ชุดเก่าเปลี่ยนชุดใหม่ให้งดงาม ตอนจะขึ้นนั่งเบาะ นั่งเบาะพิธีทำกรรมฐานนี่ คุณต้องล้างมืออีกครั้งนะ ล้างเท้าด้วยเจ็ดวดี เพราะทำให้สะอาดถูกแก่สมัยนี้ที่บอกต้องล้างมือให้เป็นประจำ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นนั่ง เบาะ เพื่อจะทำ พิธี ระลึกถึงพระนามแห่งพระวิษณุ ขั้นแรกเลย ใครอยากจะรำลึกถึงพระวิษณุ ให้ท่องพระนามก่อน เริ่มต้นก็เหมือนกันขึ้นต้นด้วยคำว่าโอ้ แล้วจากนั้นท่องพระนามไป ก็เปิดดูแล้วนะคะ ว่ามีเพียงแค่ สามร้อยสามสิบเอ็ดพระนามเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่า คุณจะท่องได้ไหม ถ้าท่องไม่ได้ คุณก็เปิดตำราอย่างนี้นะคะก็มีเขียนไว้อ่านเอา โดยว่าพระนามท่านก็แล้วแต่ เป็นพระนามที่ดีๆอย่างเช่นว่า พระ โสกสะ แปลว่าพระผู้ดูแลจักรวาล เห็นไหม ไหนๆจะ สวดถึงเทพเจ้า ต้องเอ่ยเลยว่าท่านดูแลจักรวาล อีกชื่อหนึ่งที่ก็ขำ พระนามธนินค่ะ แล้วก็แปลว่าเทพเจ้าความร่ำรวยซะด้วย ก็ลองท่องดูกันแล้วกัน อีกพระนามหนึ่ง ถ้าเป็นเอ่ยพระนามว่า วิษณเวหรือมหาวิษณุ หมายถึง เทพผู้ยิ่งใหญ่ หรือพระนามแห่งกามะ ถ้าคุณท่องพระนามนี้บ่อยๆคือกามเทพค่ะท่านเป็นใหญ่เหนือพระกามเทพด้วย ทำให้คุณจะได้รักความรักความเมตตาปราณีจากคนทั่วไป ทั้งหมดก็ท่องมาจะเปิดดูแลนะคะ พระนามไหนที่ดิฉันชอบ ดิฉันก็ติ๊กเอาไว้ แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆอีกพระนามหนึ่ง แล้วจะเขียนให้ดู นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะจะออกยาก พระสระ วัชบรววินาสัน เราจะเขียนให้ดูนะคะคุณจะได้เอาไปท่อง พระนามนี้ดี เพราะแปลว่า ผู้กระทำให้หายจากโรคร้าย แปลกมีพระนามนี้อยู่ด้วยคุณดิฉันเขียนแล้วคุณก็ลองเอาไปท่องดูกันแล้วกันบอกกับท่านว่าพระนามอื่นเยอะไม่ไหว ข้าพเจ้าชอบพระนามนี้แหละ ขอให้ ท่านช่วยข้าพเจ้าหายจากโรคร้าย บอกว่าขึ้นต้นด้วยโอมแล้วก็เอ่ยพระนามอาจจะเขียนให้สักสี่ห้าพระนาม แล้วคุณต้องลงท้ายด้วยนมัส คือนมัสการเลยแต่ทางฮินดูออกเสียง ไม่ใช่นมัสสอเสือออกเสียงชอช้างนมัส เสร็จแล้วคุณจะท่องสักสิบพระนามก็ได้มั้ง ไม่ต้องไปถึงร้อยสามสิบเอ็ดพระนาม คงจะไม่ไหว การกราบไหว้บูชาเขาบอกหลังจากนั้นแล้ว คุณจะต้องถวายอะไรต่อมีอะไรก็คงจะเขียนให้ดู เพราะขืนบอกคุณก็จำไม่ได้ และต้องกล่าวสรรเสริญพระองค์ด้วย ว่าแต่พระวิษณุวิษณเวนมัส ผู้เป็นเจ้าอันสูงสุด มีพระกายสีขาว ดังสีดอกมะลิซ้อน นะคะ ในนี้เขาเขียนอย่างนั้น แต่บางแห่งก็บอกว่าพระนามพระกายท่านเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นในตำรา ของเทพ เปลี่ยนคำอย่าง บางอย่างไม่เหมือนกันเลย แต่ไปไปถามตอนที่เพื่อนซียังอยู่ยังไม่ซีไปจริงๆบอกทำไมไม่เหมือนกันล่ะเล่มนั้นสีนั้นเล่มนี้สีนี้ ก็บอกเออ ไม่เข้าใจเทพหรือยังไงไม่ไม่เข้าใจเนี่ย เทพเปลี่ยนสีได้ คิดหัวเราะก็ไม่หืม พวกเปลี่ยนสีได้ สีอะไรที่เราชอบ สีอะไรที่เราเห็นว่างาม สีอะไรที่เราเคารพบูชาท่านพระกายจะเป็นสีนั้นตามที่เราหลับตาและนึกเอาได้ ถ้าเธอชอบท่านให้พระกายเป็นสีทอง เรื่องพระกายเป็นสีทองนี่ ค่อนข้างจะเป็นพระวิษณุที่มีราคาดีก็บอกเออทำไมชอบสีทอง เธอหลับตาแล้วก็นึกว่าพระกายท่านเป็นสีทอง ก็ไม่ประหลาดอะไรใจเธอรู้แต่ว่านี่คือพระวิษณุ และพระกายท่านเป็นสีทองหรือฉันจะคิดว่าพระกายท่านเป็นสีขาวมันดอกมันมันก็เรื่องของฉัน เทพของใครเทพของมัน ก็เป็นอันยุติกันในการทะเลาะกับเพื่อนซีทะเลาะกันจนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่ง ได้ซีไปแล้วนะคะเขาก็บอกว่า เครื่องประกอบพิธีนั้น จะต้อง มีพวงมาลัย เห็นไหมคะ พวงมาลัยดอกมะลิ อินเดียร้อยพวงมาลัยได้นะคะแต่โดยมากส่วนใหญ่เป็นพวงมาลัยยาว ดอกดาวเรือง ดอกมะลิเขาไม่ค่อยมีค่ะได้ก็พวงเล็กๆหรือไม่ก็เก็บดอกมะลิมา ดอกมะลิซอสนะคะแล้วก็ดอกนี้เดียวอุตส่าห์เอามาผูก กำเล็กๆเอาไปถวาย มองแล้ว บางทีให้ความรู้สึกดีนะ สาลีก็มอม จูงลูกก็มอม แต่ในมือคล้อง เอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองซื้อที่ตลาด ตลาดก็คือเอาผ้าพลาสติกปู แล้วก็พวงมาลัยดอกดาวเรืองอะเทสุมๆมาไว้ สวยมั่งไม่สวยมาก ใครจะซื้อก็ไปเลือกเลือกเอา พวงที่ตัวว่าสวยที่สุด และได้เห็นดอกมะลิคงเก็บมาจากบ้าน ดอกเล็กๆแกลง ก็มา พอเรามอง พอเรามองยืนมองเขา เขาก็ยิ้มมาแล้วก็ช่วยดู แล้วเขาก็บอกให้เราทำอย่างนี้นะ อย่างนี้เราจะได้ไปวิหารกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกล เราก็เดินเข้าไปซื้อ พวงมาลัยดอกดาวเรือง ไม่ใช่อะไร เอาใจแม่ค้าซึ่งยืนยิ้มคอยอยู่ เขาก็รู้เราเป็นคนต่างชาติ จมูกแบนเหมือนนะครับพูดจมูกโด่งหน้าคม เราเอาอย่างเขาเอาพวงมาลัยคล้องแขน แต่เราไม่มีดอกมะลิ แม่ค้าก็หยิบดอกแดงๆมาส่งให้ บอกให้ถือไป แล้วก็เดินตามคนนี้ไป ดิฉันจึงเข้าไปสู่หน้าวิหาร พระวิษณุเจ้า ด้วยความรู้สึก อันปิติแทนคนขายที่ก็อยากให้ ไม่ใช่อยากขายแต่อยากให้เรามีพวงมาลัยไปถวายพระเท่านั้นเอง และพอคุกเข่าลง เขาเดินเข้าข้างใน เพราะเขาถือฮินดู เขาเข้าได้ เราต้องคุกเข่าอยู่หน้าวิหาร แล้วก็ท่องอย่างที่เรา นะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วก็โอมวิษณเวนะมัจ เท่านั้นเขาก็หยุด และเอามือแตะแขนเรา คงได้ความรู้สึกปลื้มปิติในใจ แล้วเขาก็เอาดอกไม้เล็กๆจากมือเรา แล้วเอาพวงมาลัยวางคล้องไว้ที่บันได เขาก็รับดอกไม้จากมือเรา แล้วก็บอกว่าเอาไปรวมเขาก็บอกแล้วเขาจะถวายท่านข้างในให้ นี่คือผู้ที่นับถือเทพ นับถือจากหัวใจ ไม่มีทรัพย์สินสิ่งใด มีแต่ดอกไม้ แคระแกร่ง ดอกดาวเรือง แต่ตื่นเช้าขึ้น จูงลูก ไปบูชาเทพเสียก่อน เราเป็นชาวพุทธ ตื่นเช้าขึ้น เคยสวดมนต์ไหม เคยเก็บดอกไม้หน้าบ้าน ดอกไม้ในบ้าน ดอกอะไรก็ได้ มันโตในบ้านเรา เก็บดอกไม้ดิฉันจะไม่เก็บดอกไม้ไปทำอย่างอื่น นอกจากเอาไปถวายพระ หรือถวายเทพ แล้วก็บอกกับดอกไม้บอกว่าอย่าเสียใจนะ ที่บานแล้วไม่ได้โรยคาต้น แต่เจ้ากำลังจะได้บูชาพระ บูชาเทพ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เราจะเริ่มกันด้วยโอม พิคเนชยะนมัส โอม กรติเกยะนมัส โอมนมัสชิวายะ โอม วิสนเว นมัส ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณนมัสการท่านบ้าง ท่านจะได้คุ้มครองคุณ จากโรคร้ายขณะนี้ขอบคุณค่ะ